วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ นี่เมนูแซ่บๆอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องท่านใดผู้เพิ่นบ่กินครับต้องขอโทษขออภัย พี่น้องท่านใดเพิ่นกินครับ นี่ตัวพอดีคำเลยพี่น้องไข่ฝนแรกพี่น้องเบิ่งไข่ฝนแรกมันสิบ่แม่นไข่วุ้นเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ น้ำจิ้มน้ำแจ่วเฮาทีเด็ด ระเบิดก็กำลังเปิดโรงเรียนใหม่ครับ ตัดผมทรงหล่อเลย นี่หวดเลย ลงมือเลยระเบ้อ ให้น้ำมันนัว อึ่งไข่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับใต้คอมเมนต์พอดำมา ไข่ข้างหลังก็มี แซ่บเนาะพอดีคำเลยครับ
อืม
ครับถ้าว่าอยากสดน้ำนัวมัน เอาเจียวใส่น้ำ แซ่บๆ10 ล้านโลครับ ต้มอึ่ง อึ่งบ้านเฮาได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย ตัวพอดีคำไข่ใหญ่ๆ ผู้ใดมากินไข่อึ่งมาเด้อครับเด้อ ไข่เน้นๆ รอบนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพอดีคำ
มันกินครึ่งโต มันกินเบิดครึ่งโต
ได้ซูชิไข่มันหรือยังมื้อนี้ เบิ่งเนาะ ตัวบ่ใหญ่ครับ
เอาหัวมันออกนะ
เอาหัวมันออกบ่
นี่
เฮ็ดให้ขานี่คือสีอันนี้เบิ่ง ขาออกก่อน โอ้พอดีซูชิเลยตัวนี้
นี่เอาไว้ก่อน ไข่มันใหญ่
เนียน
ตัวหน่อยแต่ว่าไข่ใหญ่
ซูชิไข่ ซูชิไข่อึ่งครับ แซ่บๆ วิธีการต้มง่ายๆครับ ต้มใส่ข่าใส่หัวสิงไข่ ไข่งามแท้ตัวนี้ <laughs> บ่มีแมงเม่า ไข่ฝนใหม่ จัดไประเบ้อ ไข่ใหญ่ๆเบ่งๆ กินได้ตลอดกาล กินได้บ่เปิดบ่เบื่อพี่น้องเอ้ย เอาสนใจกันเข้ามาได้อพี่น้องเด้อ เข้าใหม่มื้อนี้ แนวแซ่บแนวนัวนำกันครับ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง โอ้โห พิลึก พิลึกไข่ ป๊าด ไข่งามอีกซะด้วย ระหว่างขามัน ระหว่างขา ขาหลังนี่ก็แซ่บครับ ขาหน้าอยากแข็ง <laughs> ตัวบ่ใหญ่ ไข่เต็มท้องเลย
กินคำเดียวเบิด
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เด็ดคอจ้ำแจ่วเลยวะ คำเดียวเบิด
เบิดสามตัวแหละ
พ่อดำเบิดห้าตัวแล้ว ผักแพวซอยลงก่อนแล้วครับมื้อนี้ ตัวพอดีคำคือระเบ้อว่ะ ตัวพอดีคำ ไข่ๆ ครับ มุมเลยเนาะระเบ้อเนาะ หัวแจ่วลงไป นี่ ใส่เลย เป็นไง แซ่บ
ตัวนี้ต้องกินทีละหน่อย
<laughs> ตัวใหญ่
ไข่ทีละครึ่ง
แซ่บ แจ่วมะนาวครับ สีส้มๆ ไข่ล้วนๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน อุ้ย ไข่ล้วนๆ สดระเบ้อ เอาทางหลังมันขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนำ จุบแจ่วลงไปครับ จุบแจ่วใส่น้ำ เต็มบวงเลย เอาตัวนี้ดีกว่า มันจั่งตัวใหญ่ แจ่วเน้นๆ เป็นแจ่วมะนาวพี่น้อง ใหญ่กว่านิ้วโป้น้อยหนึ่งตัวนี้ แต่ว่าไข่ครับ ไข่ 100% นี่ หาบลงไป โอ้ย โมมเป็นคำเลยครับ กินเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา ผู้ที่เพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานทางอื่นครับ บ่มีกิน บ่เป็นหยัง ทางนี้กินให้
หิวน้ำ
ครับ แจ่วใส่ เพื่อความจุใจ โอ้ย สมไปรวยเลยครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องท่านใดสนใจครับ พิมพ์คำว่าสนใจไว้ เบิ่ง ตัวนี้บ่ทันละแก่เลยตัวนี้ ท้องหนาแฮง ญาติกันจ้ำแจ่ว ไข่น้อย ไข่อยู่ครับ แต่ไข่น้อย ไข่บ่ใหญ่ เบิ่ง หนังท้องมันพี่น้อง หนังท้องหนาๆ ครับ แซ่บๆ มันๆ เลย
อิ่มอะไร
อิ่มละ อิ่มก็อิ่มคือกัน ต้มเป็นโตครับ ต้มอึ่งไข่ <laughs> เอา พี่น้องท่านใดสนใจครับ อย่าลืมทักทายใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาครับ อันนี้เป็นทางอึ่งทางบ้านเฮาเองครับ อึ่งไข่ฝนแรกครับ บอกไว้ก่อนว่าสิบ่ค่อยเป็นบุญเนาะพี่น้อง บางคนว่าเลือกให้แหน่ว่าซั่น มันก็เลือกมันไข่นี่ก็พอแฮงแล้วพี่น้องเบิ่ง ไข่ฝนแรกนะครับ มันจะแน่น จะดำ แซ่บ บอกไว้ก่อน อย่าลืมนะครับเด้อ แม่ๆ เอฟซีท่านใดสนใจครับ ทักทายกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ไว้ หรือว่าพี่น้องเคยซื้อผ่านไลน์แอด ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับเด้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำเต็มไฮ่นาเลย <laughs> บ่ให้อึ่งออกเฮ็ดได้ได ทั้งอึ่งทั้งกบครับ พากันออกช่วงนี้ เพราะว่าเป็นฤดูกาลทำนาเนาะ บางหม่องบางบ่อนครับ เพิ่นกำลังหยอดข้าว ฝนตกห้ำข้าวเพิ่น และนี่คือแนวนี้ ไคแต่เพิ่นมาเป่งน้ำออก ข้าวเพิ่นกำลังเกิดครับ ทางบ้านพ่อดำ อันนี้เพิ่นคือสิตกกาเอานี่ ตกกาบ่แม่นแบบหยอดนะครับ ทางบ้านพ่อดำเพิ่นยังใช้เป็นวิธีการดำ เอา ขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังอกแรงใจให้ครับ กะพ่อดำก็ลงเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาคู่มื้อครับ ลงคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมื้อใดหาบ่เห็นก็อย่าลืมเข้าไปค้นหากันเด้อพี่น้อง ฝากหยังพี่น้องอยู่บ่ พี่น้องว่าระเบ้อคือเป็นสีเศร้าๆ ว่าซั่น บ่ได้เศร้าครับ เพิ่นกำลังมาแต่โรงเรียน สงสัยกำลังนอนตื่น <laughs> เอา ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ